ครับ มีคนขอมาเยอะเหลือเกิน เรื่องเสียงท่อ แหม่ เยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมได้สายน้ำมันละ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงมันกัน แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ว่าท่อเนี่ย มันออกแค่ปลายบนอันเดียว อันล่างมันตัน มันตันคือมันทำมาตันน่ะ มันทำมาหลอก เนี่ย อันนี้ก็เป็นแค่เหล็กเฉยๆ ข้างในไม่มีรูไม่มีอะไร แล้วผมก็ใส่คาบูเคเหลี่ยมไป ปาก 34 ผมฟังแล้วเสียงมันดังหนวกหูนะ ค่อนข้างจะหนวกหู งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเลย เดี๋ยวผมจะขอเบิ้ลไม่เกิน 10,000 รอบนะ เพราะว่ารถมันยังไม่ลงตัวไม่รู้เป็นอะไร โอเคครับผม แค่นี้ก็พอละ เดี๋ยว ใครอยากเจอตัวจริงก็วันที่ 1 นี้ เดี๋ยวเจอกันละกัน โอเคครับผม